สวัสดีครับพี่น้อง อยู่บ้านถืกกักขังบริเวณ ไปไสบ่ได้ก็อยู่วนเวียน ถ่ายคลิปเลาะบ้านนี่แหละ เบิ่งต้นไม้ต้นไร ดงหน้าบ้านนี่ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่มื้อนี้พิเศษ อยู่บ้านก็ถ่ายมันบ้านนี่ล่ะ สิเปิดบ้านอีกหลังหนึ่ง สันนี้เลย บ้านเมียน้อย นะพี่น้อง บ้านเมียน้อยเอาหลังน้อยๆ บ้านเมียใหญ่เอาหลังใหญ่ๆ เพราะอำนาจอยู่นำเขาหลาย เจ้าของบ่มีสิกินก็อย่ามันเถาะ บ้านแม่กับลูกอันนี้ อันบ้านหลังนั้นเมียไล่ฆ่าให้ไปอยู่พุ้น ว่ามันย้านโควิด เจ้าอย่ามาใกล้ข่อยเด้ ว่าซั่น พามาเบิ่งครับ เปิดบ้านเมียน้อยแล้วนะฮะ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ บ้านเมียข่อยมาลองกองแกง มาลองมาแนงมับ มาลองกองแกงงองแงงงองแงงในชีวิตข่อย อันนี้เขาก็ทาสีนะครับ มันยังบ่ทันแล้ว เฮ็ดบ้านแล้วยามใดจั่งเอาปะนะ น่าสิให้เอามาก่อนเนาะ ยังบ่ทันแล้วนะครับ ประตูก็บ่ทันได้ใส่ดอก หกเอเล่ เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งบ่ใหญ่นะครับ ยาว 6 เมตร กว้าง 3 เมตรครึ่ง งบประมาณน้อยๆ ทางในยังบ่ทันแล้ว ยังบ่ทันเฮ็ดหยัง บ้านเมียน้อย เมียได้ยินซะเนาะเนาะ เปิดบ้านเมียน้อยครับ โอ้ย มาพอดีครับ
ว่าหยังเจ๊
ฮะ
ว่าหยัง
มาบอกเอฟซี
ว่า
ว่าเปิดบ้านเมียน้อยอีกหลังหนึ่งซั่นดอก
เหรอ ถามแล้วบ่
<laughs>
ถามแล้ว
เอา
ถามแล้ว
บ่แล้ว สิถามแม่นหยังเนาะ การถามบ่ได้หยังเด้
นี่แหละการตายบ่ฮู้เวลานะ
<laughs>
การตายบ่ฮู้สาเหตุนะเขาเรียกว่า
บ่เอาดอกครับ เมียน้อย ขี้คร้านยำข้าวป้อน โอ้ คือยิ้มแท้ เฮ็ดหยังล่ะนี่
ซอยหอม
ซอยหอมสิเฮ็ดหยังเมนู
เมนู
ฮะ ป๊าด ซอยจุ
ใส่ติ
บ่ใส่แล้ว โคยมันคักๆ นี่แหล้ว โคยกับไส้กับหำ
อ๋อ โคยมันก็มีติ
มี
อ๋อ มันก็มีโคย
เอ้า
อ้าว ก็เกิดมาบ่เคยเห็นโคยงัวนี่ ครั้งแรกเลยนี่ มันคือ
คือหยัง
คืออันไส้เดือนอัน
เปิด
แม่น้ำเลย
ฉลองบ้านหลังใหม่บ่
บ้านหลังใหม่แล้ว
โอ้ย อันนี้บ้านทิดยักษ์ดอก บ่ได้ว่าบ้านเมียน้อยดอกครับ เว้าหยอกเมียซื่อครับ บ่กล้าเอาดอกครับ
เหรอ
อันนี้ตับล้วนๆ ครับ
โอ้ย
อันนี้โคยมันต้มแซ่บ ตับล้วนๆ เพราะว่ามันหมด
มันหมดเหรอ เอา มันคือได้ตับหลายแท้บัดนี้
มันเหลือแต่ตับ เหลือแต่ตับกับโคย
โอ้ย เกิดมาบ่เคยเห็นโคย
เบิ่งแต่โคยคนไหน
โอ้ย โอ้ย ไอ้ลีบ่เคยเห็นจักเทื่อ
นี่ล่ะ
อ๋อ
มันเป็นอันเดียวตัวเดียว ทางภาษาไทยเขาเจ้าเอิ้นอันเดียวตัวเดียว
อันนี้โคยมันอีหลีเหรอ
อันนี้ไข่หำมัน อันโคยมัน ดึงขึ้นมาน่ะ
นี่
นี่ละ
อันนี้เป็น อันตัวนี้มันน่าจะคือ ตัวนี้น่าจะเป็นโคยแต่เป็นแก่นหำเนาะ
ไข่หำ เนี่ยโคยมัน
แต่หัวมันนี่หมด
ยาวๆ โคโลอยู่
หัวมันนี่เสีย
หัวมันก็เสียคันลานอยู่เด้
หัวทางใด อันนี้ก็เป็นหางแล้วดิ อ้าว มันคือบ่มีหัวโคยสิเด้
มีตัว
อ้าว มันก็กินได้
นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยเดียกออกมาตัว โอ้ พอแล้ว พอแล้ว ทิดหลายแล้ว
เออ
อันนั้นเอาต้มเลย นี่ไง ต้มน้ำเดือด เอาบุ้มลงใส่รส ต้มสดแซ่บคักเด้อนั่น
บ่
หมดตอนนั้น เจ้าได้กินนะ เจ้าสิแซ่บที่สุด นี่หม่องแซ่บที่สุดของงัวก็คือโคยมันนี่แหละ กินแล้วทำให้เรามีพลังโกย
โอ้โหนะ
เนี่ย
บ่เคยเห็นตั้งแต่เกิดมาครั้งแรก
มา มาสิซอยบาดนี้มา
อืม
ยังไงไปฟุกถือมีแต่ตับ
ดีอยู่เด้มันบ่เหลือสิ้นเหลือตับก็ดี
เหลือแต่ตับ <laughs> กับอันนั้นน่ะมีเท่านั้นพระเจ้าขายหมดเกลี้ยงเลย
อันควายนั่นเท่าไหร่นะ
ร้อยเดียว
ตับเด้
ตับก็บ่แพง เพราะว่าตับหมา
โอ้ยเนาะกินผู้เดียวแล้วซะนะ เพียก็บ่มีหยังก็บ่มี
บ่มีหมดเลย
เจ้าคือบ่ไปเซเว่นซะนะ
อ้าว โควิดมัน ปล่อยไปปั๊บ พระเจ้าก็เริ่มไล่ สกัดโควิดเลย ผ่านไป มาต้มดิ
ต้ม
ต้มสดเลย แซ่บแซ่บที่สุดเสียรส ตุ๋นก็ได้ให้เจ้าเฮ็ด ว่าข่อยอยู่ร้านอาหารอันนี้เป็นสิ่งที่แพง สมัยร้องเพลงร้านอาหาร
อันนี้บ่เคยกินบ่ฮู้แซ่บหรือบ่แซ่บ
เขาเรียกว่าอันเดียวตัวเดียว
เขาขาทุกตัวมันบ่มีเนาะมีคนซื้อไปแม่นบ่
แม้นเขาเอามา
เพียก็บ่มี
เพียข่อยใส่ก็ได้
เป็นหยังปกติเขาซื้อนี่ตับนี่เปลืองกว่าหมู่มื้อนี้เหลือตับยังหลายเนาะ
สุเทียเขาเจ้าสิให้น้อยเดียวเด้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่แพงคันบ่มีตับเขาก็บ่ซื้อเนื้อ แต่มื้อนี้ข่อยบ่ซื้อเนื้อแต่ข่อยซื้อตับ
เนี่ยก็หมดเลยแม่นบ่
มาให้ซูมให้ใกล้พี่น้องเบิ่งนั่น สิเป็นตาแซ่บครับ โอ้โห
8 นาทีแล้วพอกันเอาไว้จะกิน